อดีตเมื่อนายลีวายสเตราส์ได้ตัดผ้าใบเย็บขายให้กับกลุ่มคนที่ใช้แรงงานขุดหาสายแร่ทองจนไม่มีจะขายแล้ว มิสเตอร์ลีวายสเตราส์ได้ออกเดินทางหาผ้าที่จะมาทดแทนผ้าใบที่จะใช้ตัดกางเกงให้กับกลุ่มคนที่ขายแรงงาน จนกระทั่งมิสเตอร์ลีวายได้เดินทางมาค้นพบผ้าชนิดหนึ่งที่ประเทศอิตาลีที่เมืองเจนัว และนายลีวายสเตราส์ก็มีความมั่นใจว่าผ้าชนิดนี้ต้องมีความทนทานแน่นอน จึงได้นำเอาผ้าชนิดนี้มาตัดเย็บเป็นกางเกงเพื่อขายให้กับกลุ่มคนใช้แรงงาน หรือกลุ่มคนที่ขุดหาสายแร่ทองในขณะนั้น และผ้าชนิดนี้ก็ได้มีชื่อเสียงโด่งดังไปจนถึงฝรั่งเศสและประเทศในประเทศอิตาลีเอง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนใช้แรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ได้มีการตัดเย็บผ้ายีนชนิดนี้เป็นชุดฟอร์มประจำบริษัทแม้กระทั่งทหารเรือของประเทศอิตาลีก็ได้ตัดเป็นชุดพลเรือนเช่นกัน จนทำให้ผ้าชนิดนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปจนถึงประเทศฝรั่งเศส และก็ได้เปลี่ยนชื่อเรียกว่าเป็นผ้ายีนมาจนถึงปัจจุบันนี้ตำนานกางเกงยีนลีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปี ให้เราสวมใส่ได้ถึงปัจจุบันนี้ และที่สำคัญเพื่อนๆทุกคนรู้กันหรือเปล่าครับว่ากางเกงยีนลีวายเป็นต้นแบบแห่งการตัดเย็บกางเกงยีนเป็นต้นแบบแห่ง pattern กางเกงยีนทุกรูปแบบทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ และก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับสอบถามผมเข้ามานะครับว่า LVC Reproduct ช่วยอธิบายให้หน่อยนะครับ งาน LVC Reproduct ก็สรุปง่ายๆสั้นๆนะฮะก็คือว่าการนำเอากางเกงยีนลีวายในรุ่นปีพศที่เคยผลิตมาผลิตใหม่ หรือทำซ้ำนั่นเองครับนี่ก็เรียกว่า LVC Reproduct แล้วนะครับผมตัวกระผมเองก็คิดว่าเป็นคำตอบที่ได้ใจความและเนื้อหามากที่สุด และทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับกางเกงยีนลีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปีในคลิปนี้ผมก็เลยมาเท้าความย้อนหลังไปสักหน่อยหนึ่งอย่างเช่นต้นคลิปที่ได้เอ่ยมานะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ที่ติดตามช่องของเราหรือได้ชมคลิปนี้นะฮะได้รับฟังกันนะครับและเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปคนรุ่นใหม่ได้แต่งกายแบบใหม่มีเครื่องแบบแต่งกายแบบใหม่โดยการสวมใส่กางเกงยีนนั้น ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ในยุคเก่าๆนะฮะที่มีการแต่งกายไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น คนรุ่นเก่าหรือผู้เฒ่าผู้แก่ยุคเก่าก็ได้เรียกไอ้คนรุ่นใหม่พวกนี้ว่าไอ้พวกจิกโกนั่นเองนี่คือที่มาของคำว่าจิกโกผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆ คนคงจะเคยได้ยินกันนะครับผมคำว่าจิกโกก็มาจากจุดนี้แหละครับก็คือจะเป็นการเปลี่ยนผ่านระหว่างการแต่งกายของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่นะฮะ คนรุ่นเก่าก็ประมาณที่ว่าพูดว่าคนรุ่นใหม่ ดื้อรั้นไม่เชื่อฟังอะไรประมาณนี้ก็เลยได้เรียกว่าไอ้พวกจิกโกนี่คือที่มาของคำว่าจิโกในอดีตนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ควบคู่มากับกางเกงยีนลีวายนั่นเอง กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 จะออกแบบมา เพื่อการสวมใส่ให้โล่งสบายไม่อับเหงื่อ โดยจะออกแบบเป็นทรงขากระบอกตรง ใส่แล้วโล่งสบาย นอกเสียจากว่าจะเป็นงาน LVC Reproduct จะมีการปรับเปลี่ยนทรวดทรงเพื่อให้เหมาะสม และก็สอดคล้องกับยุคใหม่ๆนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆทุกคนกระผมเองก็ได้เท้าความมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังประวัติกางเกงยีนย่อๆแล้วนะครับท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ